ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุน
やめてください。
สวัสดีครับพบกับ Car Culture Thailand ในช่วงรถดีชี้เป้า วันนี้ผมอยู่กับรถพ่อบ้านเยอรมัน นี่คือ Volkswagen Tiguan ชื่อรถคันนี้นะครับ Tiguan นะฮะ Volkswagen เนี่ยชอบตั้งชื่อแปลกๆนะ หลายๆคันก็มีชื่อมาจากลมพายุนะฮะพัสซาดชิโรโค กอล์ฟเนี่ยกอล์ฟมาจากกอล์ฟนะลมทะเลนะฮะ ส่วนคันนี้ Tiguan ชื่อนี้ว่ากันว่าเป็นชื่อที่ได้รับมาจากการประกวดตั้งชื่อนะฮะ เป็นการรวมกันของคำสองคำนะ Tiger กับอีกัวน่า นี่มันเป็นสัตว์ลูกผสมมันสัตว์ในตำนานอย่างเงี้ยเสือผสมอีกัวน่านะ มันคงเป็นสัตว์ที่มีทั้งความดุร้ายและความถึกทนอยู่ในป่า ประมาณนั้นมั้ง ความพิเศษของคันนี้นะครับ คือเป็น TSI นะฮะ เครื่องเทอร์โบ 2.0 200 แรงม้านะ และมาพร้อมกับระบบขับ 4 ล้อ 4Motion นะ อันนี้ก็เทียบเท่ากับ Quattro ของ Audi นั่นเองครับ เรามารู้ที่มาที่ไปของรถคันนี้กันก่อนนะฮะ Tiguan นะฮะ เป็นรถที่ไม่ได้ถูกนำเข้ามาในบ้านเราอย่างเป็นทางการนะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรถที่นำเข้ามาเองนะ อย่างคันนี้เนี่ยจะเป็นสเปคที่แปลกหน่อยคือเป็นตัว minor change ซึ่งหายากมากนะฮะ ในบ้านเราเนี่ยจะเป็นตัวที่หน้าตาคล้ายๆกับไอ้เจ้าภาษาซีซีผมอะคือแบบไฟหน้ากลมๆนะฮะ ไฟท้ายกลมๆ ส่วนตัวนี้เป็น minor change และจะดูเหลี่ยมสันดุดันขึ้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นรถที่นี่ ดูตรงนี้นี่ Volkswagen Japan นะฮะ มาจากญี่ปุ่นนะ มาจากญี่ปุ่น โดยผู้ที่ใช้เนี่ยคือสถานทูตนะฮะ สถานทูตจีน
你好。
นะ คนจีนชอบ Volkswagen มากนะฮะ รถคันนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นนะฮะเลยเป็นรถพวงมาลัยขวานะครับ ถ้ามาจากจีนเนี่ยจะเป็นรถพวงมาลัยซ้ายนะ แต่เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่สถานทูตเนี่ยเขามีความชื่นชอบรถของ Volkswagen ก็เลยเอามาจากญี่ปุ่นครับสำหรับพื้นฐานของ Tiguan นะฮะ เราอาจจะคิดว่ามันพื้นฐานเดียวกับกอล์ฟนะ แต่ต้องบอกว่าไม่ใช่ มาใช้พื้นฐานเดียวกับพัสซาดครับ เพราะฉะนั้นรถมันเนี่ยก็เลยมีฐานล้อยาวพอสมควรนะ แต่ว่าได้overhang ที่หน้าหลังที่สั้นนะ เพราะฉะนั้นรถมันเนี่ยจะดูcompact นะครับ ดูกระทัดรัด โดยการจัดมาตรฐานเนี่ยก็จะอยู่ถ้าเป็นอเมริกาก็จะเป็น compact SUV แต่ถ้าเป็นเยอรมันเนี่ยก็จะเป็น mid size SUV ก็จะประมาณกับพวกนั่นนะ HRV นะฮะแต่ว่าไม่ใหญ่เท่า CRV ครับสำหรับคนที่สนใจรถ SUV นะก็คงต้องสนใจเรื่องของอรรถประโยชน์นะฮะเรามาดูกันว่ารถคันนี้เนี่ยใช้งานอะไรได้บ้าง นี่ฝากระโปรงท้าย สวิตช์เป็นไฟฟ้านะฮะสวิตช์ไฟฟ้านะ นี่ข้างหลังนี่ใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมกับไอ้ตรงฝาปิดนะแล้วก็สามารถที่จะขึงเป็นตะข่ายกันของปลิวได้ด้วยนะตะข่ายอยู่นี่นะสามารถเอาไปคล้องกับเพดานได้นะฮะ ซึ่งข้างหลังเนี่ยก็เรียกว่า กระทัดรัดนะกระทัดรัดไม่ถึงกับใหญ่โตมโหฬารมากสำหรับการใช้งานทั่วๆไปนะขนพวกสัมภาระทั่วๆไปสัตว์เลี้ยงสบายๆครับสำหรับเบาะหลังนะก็สามารถที่จะพับได้นะพับได้แฟลตเลยดูนี่ ปุ๊บพอพับมานะ เบาะนี่มันจะถลายไปข้างหน้า แบนราบนะเป็นต่อเนื่องมาจากข้างหลังเลยนะอันนี้ถือว่าออกแบบได้ดีนะครับ เวลาจะเอาขึ้นนะฮะเวลาจะเอาขึ้นก็ต้องมีห่วงนี้นะดึงให้ปุ๊บมา ก็ดัน นะ ซึ่งตรงนี้ปรับสูงนี่ได้ด้วยนะมุมเอียงได้ด้วยนะเนี่ย จะเอียงมากเอียงน้อยเอียงได้นะฮะ อ่ะไหนๆก็มาแล้วเราลองมานั่งดูว่านั่งเป็นยังไงครับพอดีพอดีนะฮะนั่งได้พอดีพอดีแถมข้างหลังนี่ยังมาพร้อมกับ โต๊ะนะวาง แล็ปท็อปได้นะครับเขียนหนังสือได้นะเอียงพอดีเลยนะใส่แก้วได้แต่เวลาใส่แก้วอย่าใส่ขานะติดนะครับติด และนอกจากนั้นนะฮะผู้โดยสารตอนหลังนะฮะยังมาพร้อมกับช่องแอร์นะช่องแอร์แยกซ้ายขวาการันตีว่าเย็นสบายแน่นอนและนอกจากนั้น ตรงนี้ ที่จุดบุหรี่นะฮะซึ่งสามารถเสียบที่ชาร์จโทรศัพท์ได้และรถคันนี้ยังมาพร้อมกับนี่ ยังมาพร้อมกับช่องเสียบไฟ AC นะฮะแต่ว่าเป็นไฟ AC 100 โวลต์นะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะฮะเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์ได้ชาร์จ iPad ได้สบายและถ้าเข้ามาข้างในนะจะพบว่ารถคันนี้บนเพดานนะฮะไม่มีซันรูฟไม่มี moonroof ไม่มีกระจกอะไรนะมีแต่ประโยชน์นะฮะไอ้ moonroof ไม่มีประโยชน์นี่ประโยชน์คือ เก็บของนะฮะคุณจะเก็บอะไรฮะตรงนี้ หนังสือการ์ตูนนะฮะ นี่ฮะ เก็บอะไรกันเนี่ย เยอะไปหมด เฮ้ยคุณจะเก็บอะไรกันเนี่ย พระเจ้าลูกอีกช่างเก็บสี่ช่องบางขุนพรหมเอ้ยไม่ใช่นะช่องสี่บางขุนพรหมนะฮะนี่ เรามาดูที่นั่งตอนหน้ากันรถคันนี้นะฮะ เป็นรุ่นปี 2011-2012 เนี่ย minor change แล้วนะฮะ มาพร้อมกับเบาะนะเป็นหนังกลับนะครับหนังกลับผสมผ้านะให้ความรู้สึกที่หนึบหนับดีนะครับ เป็นสเปคที่คนญี่ปุ่นชอบเพราะว่ามันเงียบนะฮะแต่สิ่งที่ขาดหายไปของรถคันนี้นะก็คือเบาะไฟฟ้าครับรถคันนี้ยังต้องใช้ มือนะฮะมือข้อดีคือทนทานข้อไม่ดีคือ ต้องใช้แรงหน่อยนะแต่ว่าทนทานแน่นอนไม่เสียนะครับสำหรับท่านั่งนะบอกเลยว่าคนสูงเนี่ย186อย่างผมเนี่ยนั่งได้สบายนะฮะและเบาะเนี่ยก็มีการเนี่ยปรับเนี่ยขึ้นลงได้ด้วยนะ นี่ขึ้นลงได้ด้วยเพราะฉะนั้นคนตัวใหญ่ตัวเล็กไม่มีปัญหาสำหรับรถคันนี้นะนั่งได้สบายครับส่วนการปรับเบาะเอนนะฮะปรับตรงนี้ เป็นแบบหมุนนะฮะ พวกสายรถญี่ปุ่นนะไม่ถูกใจสิ่งนี้นะ แต่นี่คือความแม่นยำนะฮะแบบเยอรมัน สำหรับคนที่เคยดูคลิปนะฮะเขาบอกว่ารถที่แบบปรับเบาะแบบ manual เนี่ยถ้ามีคนมาข้างหลังมาล็อกคอเนี่ยเราสามารถที่จะปรับเบาะเอนหลังปุ๊บหลุดได้
Down and exit the vehicle.
แต่คันนี้บอกเลยไม่ได้ฮะเอามีคนล็อกครับ ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุน
やめてください。
พอมาดูตรงพวงมาลัยนะฮะเรียบง่ายมากครับไม่มีปุ่มอะไรเลยนะฮะสะอาดสะอาดเรียบเรียบนะครับในความเป็นรถเยอรมันนะ นี่ ได้นะสี่ทิศทางเพราะฉะนั้นเข้ากับสรีระอย่างแน่นอนการแสดงผลเนี่ยหน่วยเป็นไมล์นะซึ่งผมว่าน่าจะเปลี่ยนหน่วยได้นะเจ้าของอาจจะเปลี่ยนไม่เป็นก็ได้นะส่วนหน้าจอตรงนี้นะฮะก็มีนะทริปคอมพิวเตอร์นะตรวจได้นะครับสารพัดเลยนะว่าอะไรต่างๆเป็นยังไงนะอันนี้ range ที่เหลือเนี่ยเหลือ90ไมล์นะการบริโภคโอ้โหอย่างโหดนะฮะ <laughs> กินดุอยู่เหมือนกันนะประมาณ8โลลิตรนะฮะอย่างว่าขับ4นะฮะ odometer เนี่ยเป็นไมล์นะแต่ว่าการแสดงผลพวกอะไรกราฟต่างๆเนี่ย เป็นกิโลเมตรนะครับเป็นกิโลเมตรซึ่งอันเนี้ยผมก็ตั้งไม่เป็นนะเพราะธรรมดารถผมเนี่ยจะตั้งบนจอนี้แต่นี่กลายเป็นจอญี่ปุ่นละก็เลยงงว่าไม่รู้จะทำยังไงนะแต่พวกระบบแอร์อะไรต่างๆเหมือนกันเป๊ะ นะแอร์ต่างเหมือนไปใช้งานง่ายนะครับตรงไปตรงมามากๆนะครับแอร์เนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลย2ช่องนะบนล่าง2ช่องบนล่างนะครับมีครบนะครับ4ตัวนะฮะเครื่องเสียงญี่ปุ่น ใช้ไม่เป็นบอกเลยนะครับ นี่วิทยุนะฮะ ก็มีบลูทูธนะฮะมี Dolby Digital CD DVD วิดีโอ HDMI มากันครบๆนี่ 4Motion นะฮะขับเคลื่อน4ล้อนะครับมาพร้อมกับโหมดสปอร์ตนะแล้วก็เกียร์แบบสับได้ Tiptronic นะครับอันนี้ ถึงจะไม่มีเบาะไฟฟ้านะแต่มีเบรกมือไฟฟ้ามีระบบออโต้โฮช่องวางแก้วนะครับมาครบครบมาครบครบนะครับ อยากลองขับซะละสิ ตรงนี้นะฮะนี่ ไม่ใช่ Honda Sensing นะ เป็นกระจกนะฮะกระจกนะเอาไว้ให้คนขับนะครับมองมานะสะท้อนกระจกนี้เห็นล้อเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเห็นเปล่าฮะเรามาทดสอบมุมดูนะฮะว่าสายตาเราเห็นอะไรบ้างโอ้ยมีคนอยู่ตรงพื้นเว้ยเห็นเลยอะนะเห็นรถที่อยู่ข้างหลังไหมฮะอันนั้นรถผมนะฮะกับคันนี้นะ Volkswagen เหมือนกันเครื่องยนต์ก็เหมือนกัน ต่างกันคือรถผมเนี่ย มีโช้คอัพนะฮะ คันนี้ต้องเอามือนะฮะใส่เองนะโอเค นี่เป็นเครื่อง 2.0 เทอร์โบ 200 แรงม้านะฮะเครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยอดนิยมนะเขาเรียกเครื่องตอง 8 นะฮะรหัส 888 นะก็จูนได้แทบจะเรียกว่าไร้ขีดจำกัดเลยนะฮะตัวนี้นะแต่ตัวนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยเดิมๆนะฮะ เดี๋ยวไปดูรถของผมกันว่าเหมือนกันไหม นี่รถผมเนี่ย เครื่องเดียวกันเลย หน้าตาเหมือนกันเดะเนี่ยมันก็เครื่องเดียวกันซ่อมเหมือนกันอู่เดียวกันไดมอนด์นะฮะไดมอนด์ ไดมอนด์อีกแล้ว Diamond ตลอด และแน่นอนเป็นเครื่อง TSI รถคันนี้ นี่ เบนซินนะฮะ น้ำมันเบนซินนะโซฮอน95 นะ 96 RON นะ ใส่ได้นะ ต้องเป็นโซฮอน95 ขึ้นไปนะฮะ ต่ำกว่านั้นอย่าใส่นะฮะ ไม่ได้นะฮะ เพื่อนพ้องโฟกนะตรงนี้นะล้วนแล้วแต่ใช้เครื่อง TSI เกียร์ตอง 8 เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นเรื่องอะไรไม่ต้องห่วงฮะ ไปไดมอนด์ซ่อมได้ เรียกได้ว่านี่คือรถพ่อบ้านถนนย่นแท้ๆเลยครับ และสำหรับในช่วงรถดีชี้เป้านะฮะเรามีเกณฑ์การให้คะแนนอยู่ 4 หัวข้อด้วยกัน คือหัวข้อ 1 ความน่าสนใจ ความน่าสะสม ความหายากของรถนะครับ หัวข้อที่ 2 ความสมบูรณ์ของตัวถัง หัวข้อที่ 3 ความสมบูรณ์ของภายใน และหัวข้อที่ 4 ความสมบูรณ์ของการขับขี่ครับ รถคันนี้นะเจ้าของนะฮะอยากจะขาย 400,000 บาทนะครับ 400,000 บาท รถวิ่งไป 80,000 ไมล์ประมาณ 130,000 กิโลนะ เรามาดูหัวข้อแรกกัน เรื่องของความน่าสนใจนะ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยขับไปบนถนนไม่ซ้ำ หายากนะครับ ที่มีในเมืองไทยเท่าที่เคยเห็นนะ จะเป็นตีกวนเวอร์ชั่นแรกๆนะครับ ไฟหน้าจะมนๆหน่อย ส่วนตีกวนเวอร์ชั่นแบบ minor change แล้ว นี่เป็นคันแรกที่เคยเห็นเลยนะ ถ้าใครอยากขับรถแบบไม่ซ้ำแต่ดูแลไม่ยากนะครับ แต่ต้องย้ำนะ ดูแลไม่ยากนี่คุณต้องอยู่กรุงเทพนะ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดผมไม่แนะนำนะฮะถ้าที่เคยใช้รถพัสสาดมาเรียกได้ว่าดูแลไม่ยากนะครับดูถ้าคุณอยู่ในกรุงเทพนะ เพราะว่าในกรุงเทพมีอู่ไดมอนด์นะพระราม 9นะครับ สะดวกนะครับ บริการได้อย่างรวดเร็ว นี่แม่โฆษณาตลอดเลยเว้ย หวังว่าจะลดค่าอะไรผมบ้างนะครับนะ โอเคนะ เพราะฉะนั้นในหัวข้อแรกความหายากความน่าเล่นนะ ถือว่าดีมากนะครับคันนี้นะ ถือว่าดีมาก แม้ว่าจะไม่ใช่รถสะสมที่จะราคาขึ้นในอนาคตนะ ทุกวันนี้ราคามา 400,000 แน่นอนใช้ไปเรื่อยๆ ราคามันก็ต้องลงบ้าง แต่เชื่อว่าลงไม่เยอะนะฮะ เพราะว่าราคามาต่ำแล้วนะครับ รถคันนี้เป็นรถจากประเทศญี่ปุ่นนะ เพราะฉะนั้นในหัวข้อแรกนะครับ ความน่าสนใจในการเล่นนะผมให้ครับ 4 ดาวครับ สำหรับหัวข้อที่ 2 ความสมบูรณ์ของตัวถังนะ บอกเลยว่าเขามาครบจริงๆนะ ตัวถังเนี่ยสะอาดสะอ้านนะ ไม่มีอะไรบุบสลายนะ ทุกอย่างดูดี สีดำสวยงามนะฮะ เงางามไม่มีรอยบุบไม่มีอะไรเลย ถือว่าตรงนี้ใช้ได้เลยนะรถคันนี้ใช้ได้ ทุกอย่างมีครบไม่มีราคาขาดเกินนะฮะ ไม่แต่งเลย ก็คือไม่แต่งเลย เดิมๆทุกชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในหัวข้อนี้ผมให้ครับไม่ลังเลครับ 5 ดาวครับ สำหรับภายในนะฮะหัวข้อที่3นะคะแนนภายใน บอกเลยว่าภายในเขามาครบๆนะ เพียงแต่ว่าผมไม่ชอบตรงนี้ที่แบบเป็นจอญี่ปุ่นอ่ะมันดูไม่รู้เรื่องนะฮะอันนี้อาจจะต้องไปเปลี่ยนนะครับ ช่องแอร์ตรงนี้หักนะ หักเล็กน้อยนะช่องแอร์ตรงนี้หัก ช่องแอร์ด้านนี้ นะหักเล็กน้อยนะฮะ ที่เหลือเนี้ยบ การเล่นรถมือสองเนี่ยเราเล่นรถเนี้ยบไว้ก่อนได้เปรียบนะฮะพวกเครื่องยนต์กลไกอะไรต่างๆ เป็นของที่ซ่อมได้นะฮะแต่ความครบของห้องโดยสารนะ detail ที่ไม่บุบสลายนะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพดีนะ ไม่สึกหรอนะทุกอย่างครบๆนะครับ ตรงจุดนี้สิครับที่สำคัญนะฮะเพราะฉะนั้นในจุดนี้ผมหักคะแนนตรงนี้นิดหนึ่งนะไม่ชอบนะแต่ก็เล็กน้อยนะครับรวมๆแล้วผมก็ยังให้ครับ5ดาวครับ สำหรับในหัวข้อสุดท้ายนะเรื่องของการขับขี่นะครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันครับไปครับ เอาละครับตอนนี้นะฮะก็มาลองขับนะฮะ Tiguan นะฮะ 4Motion ขับเคลื่อน4ล้อนะฮะคันนี้เป็นเครื่อง 2.0 นะฮะ 2.0 TSI เครื่องเดียวกับรถผมเลย 200 แรงม้านะครับแล้วคันนี้มีเสียงของระบบขับเคลื่อนนะฮะขับ4ล้อเนี่ยกึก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 อยู่หน่อยหนึ่งนะฮะ อันนี้แนะนำนะไปถึงก็ service สักเล็กน้อยนะครับไปที่อู่ไดมอนด์ได้เลยนะฮะไดมอนด์เนี่ยรับจบนะทุกอย่างนะแต่มันจะเป็นตอนเลี้ยวนะ ตอนวิ่งไปนี่ก็ปกติดีลองดูอัตราเร่งกันหน่อยว่ามันเทียบกับรถพัสดุซีซีของแล้วมันเป็นยังไงบ้างอันนี้เราอยู่ในโหมดปกตินะฮะไปฮะ เฮ้ย พอๆกันเลยอัตราเร่งทางตรงนี่พอๆกันนี่เราดึงมาโหมด S นะฮะโหมด S นะไปแล้วลองดูฮะ โอ้ จัดจ้านจัดจ้านใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เกียร์ทำงานปกติดีนะฮะลื่นปื๊ดปื๊ดนะฮะใช้ได้นะน้ำหนักพวงมาลัยต่างๆดี การเข้าโค้ง แน่นมากนะ เสียงกึกกึกได้เป็นเฉพาะที่ย่านความเร็วต่ำนะเพราะความเร็วสูงมันไม่มีนะ โอ้วิ่งมันมากวิ่งมันมากแอร์เย็นเครื่องเงียบช่วงล่างเงียบนะฮะ ใช้ได้เลย อัตราเร่งปื๊ดตามตีนนะฮะมาตลอดนะฮะ ให้ความรู้สึกมั่นใจเวลาขับนะฮะ นะดีแน่นโอ้โห ดีเลยดีเลยใช้ได้ใช้ได้นะ ลักษณะอะไรต่างๆการขับใช้งานเหมือนรถในตระกูลโฟล์กนะถ้าคุณมองหารถแบบพวกกอล์ฟหรือพัสซาดหรือชิร็อกโคนะแต่อยากได้อรรถประโยชน์นะคันนี้ตอบโจทย์เต็มๆนะครับตอบโจทย์เต็มๆใช้ได้เลย นะข้างในใหม่กิ๊บเลยนะฮะซื้อรถมือสองเนี่ยแนะนำว่าเลือกรถที่ cosmetic สวยนะฮะคือข้างในไม่ต้องไปทำอะไรนะไอ้พวกเนี้ยอะไรมันหายากนะแต่ว่าถ้าเครื่องยนต์กลไกไม่ต้องห่วงเครื่องโฟล์กเนี่ย หาง่ายนะอู่ไดมอนด์จบได้หมดนะไม่มีปัญหานะฮะรถคันนี้ก็ service ที่ไดมอนด์อยู่นะครับไปถึงนี่เขารู้อาการอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงนะแต่คิดว่าขับไปเฉยๆเงี้ยไม่รู้หรอกว่ามีอาการนั้นก็ถือว่าโอเคเลยคันนี้นะครับกับราคานะครับ 400,000 บาทถ้วนนะฮะ 400,000 บาทถ้วนเลยนะครับ คุ้มคันนี้เรียกว่าคุ้มค่าเลย ขับได้อีกยาวๆนะวิ่งไปแค่ 80,000 ไมล์ ไปได้ยาวๆนะครับ สำหรับหัวข้อที่4นะครับคุณภาพการขับขี่ผมหักคะแนนตรงจุดที่มีเสียงกึกๆเล็กน้อยนะฮะผมให้ไปเลยครับคันนี้ครับ4ดาว ครับ ถ้าสนใจนะครับ ก็โทรมาติดต่อครับ Car Culture Thailand นะ 0832279000 นะฮะ กับ Volkswagen Tiguan นะฮะ Minor Change นะครับ เครื่อง 2.0 TSI 200 แรงม้าคันนี้นะครับ กับราคานะครับ 400,000 บาทนะฮะ วิ่งดีเลยข้างในสวย ข้างนอกเนียบนะครับ Minor Change แล้วเป็นไฟ LED โอ้โห มากันเต็มๆนะคันนี้เรียกว่าใช้ได้เลย เร่งปื๊ดๆนะฮะ เผื่อๆเร่งดีกว่ารถผมอีกแล้วพบกับ Car Culture Thailand นะฮะในช่วงรถดีชี้เป้านะครับ ได้นะฮะทุกเย็นวันจันทร์นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ